ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนพคุณอีกแล้วนะครับจากที่นักเรียนได้เรียนสิ่งที่ใหญ่ไปแล้วก็คือในหน่วยของระบบนิเวศใช่ไหมครับจากนั้นเราก็จะซูมเล็กลงมาค่ะดูกันที่โครงสร้างและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์นะครับว่า เซลล์พืชและเซลล์สัตว์เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างและมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกต วิดีโอที่คุณครูจะให้นักเรียนดูนะครับว่านักเรียนสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตเนี้ยมีโครงสร้างอะไรบ้างและนักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมว่า สิ่งมีชีวิตเนี้ยคือสิ่งมีชีวิต ชนิดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูวิดีโอกันนะครับนักเรียนดูนะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ย มันมีโครงสร้างและหน้าที่เป็นยังไงบ้าง อ่า พอจะได้แล้วนะครับจากวิดีโอเมื่อกี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ยมีรูปร่างเป็นทรงกระบอกและก็สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยถูกต้องไหมครับออร์แกเนลและอวัยวะหรือโครงสร้างต่างๆที่ช่วยทำให้สิ่งมีชีวิตเนี้ยเคลื่อนที่ได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นก่อนเลยนักเรียนจะต้องจำแนกสิ่งมีชีวิตเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับโดยดูจากองค์ประกอบภายในเซลล์นั่นก็คือเซลล์พวกโปรคาริโอตหรือ prokaryotic cell กับเซลล์พวก eukaryotic cell นั่นเองนะครับโปรคาริโอตคำว่า pro เนี่ยแปลว่าก่อน kary เนี่ยแปลว่านิวเคลียสถ้าแปลก็คือสิ่งมีชีวิตก่อนมีนิวเคลียสนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าสิ่งมีชีวิตในเกิดกำเนิดมายุคแรกเนี่ยก็คือยังไม่มีนิวเคลียสถูกต้องไหมครับเนื่องจากเซลล์พวกโปรคาริโอตเนี่ยไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและก็ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มได้แก่ใครล่ะได้แก่สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาก่อนเลยก็คือได้แก่พวกแบคทีเรียแล้วก็สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นเองนะครับจากภาพเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็เลยทำให้ สารพันธุกรรมต่างๆเนี่ยอยู่ในไซโตพลาซึมนะฮะบริเวณที่พบสารพันธุกรรมเนี่ยเราก็จะเรียกว่านิวคลีออยด์นั่นเองครับส่วนภาพด้านล่างก็จะเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ทีนี้สิ่งมีชีวิตที่แท้จริง หรือมีนิวเคลียสที่แท้จริงแล้วนะครับ ก็คือได้แก่พวกเซลล์ยูแคริโอตนั่นเองนะครับยูแคริโอตก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มต่างๆ ก็ได้แก่โปรโตซัว สาหร่าย เห็ด รา พืช แล้วก็สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ทั้งหมดนั่นเองนะครับ นั่นเองก็จะเห็นแล้วว่า ดี เอ็น เอ นะครับ ก็จะอยู่ภายในนิวเคลียส สารพันธุกรรมต่างๆ อยู่ภายในนิวเคลียสนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนจะต้องมารู้โครงสร้างพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับเซลล์ ก็จะเป็นออร์แกเนลต่างๆ ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ยึดสาม concept สาม concept เอาไว้นะครับ คือ หนึ่ง โครงสร้างหน้าที่และเปรียบเทียบให้ได้ว่าแต่ละออร์แกเนลเนี่ยมีโครงสร้างอะไร มีหน้าที่อะไร แล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าเซลล์พืช เซลล์สัตว์ เซลล์ยูคาริโอตหรือเซลล์โปรคาริโอตมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะคะสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานก็คือ หนึ่ง มีส่วนห่อหุ้มเซลล์ก่อน ได้แก่พวก เยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane สอง คือผนังเซลล์นะครับ จากนั้นมีส่วนของไซโตพลาซึมที่จะมีออร์แกเนลต่างๆอยู่ และก็ สาม ส่วนของนิวเคลียสนะครับ ซึ่งจะมีสารพันธุกรรมอยู่นั่นเอง สิ่งมีชีวิตโดยพื้นฐานเนี่ยก็จะมี สาม องค์ประกอบเนี้ยเป็นสำคัญนะครับ ทีนี้ออร์แกเนลต่างๆมีอะไรบ้าง หน้านี้เนี่ยเป็นหน้าภาพรวมทั้งหมดเลยของออร์แกเนลที่เราควรรู้จัก ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินบ้างไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งส่วนแรกของเซลล์ก็คือ หนึ่ง ส่วนห่อหุ้มเซลล์นะฮะ ส่วนห่อหุ้มเซลล์เราว่าไปแล้วก็คือมีส่วนเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ผนังเซลล์ สอง คือส่วนด้านในก็คือพวกโปรโตพลาซึมประกอบไปด้วยส่วนของนิวเคลียสและก็ไซโตพลาซึม ในส่วนของนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีเยื่อหุ้มนิวเคลียส นิวคลีโอลัส และก็โครมาตินนะครับ ต่อไปในไซโตพลาซึมก็จะมีส่วนที่เป็นของเหลวที่เรียกว่าไซโตซอล ส่วนที่เป็นออร์แกเนล ในส่วนที่เป็นออร์แกเนลก็จะมีส่วนที่ไม่มีเยื่อหุ้มกับมีเยื่อหุ้มนั่นเองนะครับ อันที่ไม่มีเยื่อหุ้มเนี่ยก็ได้แก่ไรโบโซม ไซโตสเกเลตัน และก็เซนทริโอลนั่นเองนะครับ ในส่วนของออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง ชั้นนะครับ กับ สอง ชั้น ออร์แกเนลที่เป็น หนึ่ง ชั้นก็จะได้แก่ร่างแหเอนโดพลาซึมหรือ อี อาร์ นั่นเองนะครับ Golgi complex หรือ Golgi body นะครับ ไลโซโซม เพอรอกซิโซม แวคคิวโอ และออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม สอง ชั้นก็ได้แก่ไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์นั่นเองครับ ในหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่คุ้นชินกับคำศัพท์ต่างๆนะครับ ไม่เป็นไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงทีละอันกันนะครับว่าแต่ละออร์แกเนลมีหน้าที่มีโครงสร้างและใช้ประโยชน์ยังไงภายในเซลล์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยขอลงที่ส่วนห่อหุ้มก่อนก็คือส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ cell membrane หรือ plasma membrane นั่นเองนะครับหน้าที่ของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์และควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกเซลล์ได้โดยเยื่อหุ้มเซลล์นั้นจะประกอบไปด้วยสามส่วนที่สำคัญนะครับจากภาพก็คือจะเห็นว่าเยื่อหุ้มเซลล์มีหน้าที่ในการที่จะลำเลียงสารเข้าออกเซลล์บอกขอบข่ายของเซลล์นั่นเองนะครับสามองค์ประกอบได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ส่วนที่เป็นไขมันโดยเฉพาะส่วนที่เป็นไขมันเนี่ยคือสำคัญมากนะครับจะเป็นส่วนที่เรียกว่าชั้น phospholipid bilayer นั่นเองเหตุผลที่ชื่อว่า phospholipid bilayer ก็คือมีส่วนประกอบของหมู่ฟอสเฟตใช่ไหมคะแล้วก็เป็น bilayer ก็คือเป็นสองชั้นกล่าวคือเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือประกอบไปด้วยไขมันสองชั้นและนักเรียนจะเห็นโปรตีนที่แทรกอยู่ถูกต้องครับโปรตีนที่แทรกอยู่จะช่วยในการลำเลียงสารส่วนคาร์โบไฮเดรตนั้นคาร์โบไฮเดรตนั้นที่เกาะอยู่กับโปรตีนตรงนั้นก็คือเป็นไกลโคโปรตีนนั่นเองนะครับแต่จะมีส่วนที่คาร์โบไฮเดรตเกาะอยู่กับไขมันด้วยก็เรียกว่าไกลโคลิปิดนะครับคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นองค์ประกอบต่างๆไว้ใช้จำแนกชนิดของเซลล์ได้นั่นเองนะครับหลักๆคือหน้าที่ของเซลล์เนี่ยมีสมบัติคือเป็นเยื่อเลือกผ่านหรือ selective permeable membrane นั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรเยื่อเลือกผ่านก็คือยอมให้สารผ่านหรือไม่ผ่านเข้าออกเซลล์ได้นั่นเองนะครับในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ต่อไปคือส่วนที่สิ่งมีชีวิตบางชนิดก็จะมีส่วนที่ถัดออกมาจากเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งจะเป็นผนังปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์อีกทีหนึ่งก็คือส่วนของผนังเซลล์ในส่วนของผนังเซลล์นั้นจะทำหน้าที่ปกป้องและก็ค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์นะคะผนังเซลล์นักเรียนเคยเรียนแล้วตอนม หนึ่ง ใช่ไหมก็จะพบในพืชและสาหร่ายนะคะสารสะสมก็จะเป็นพวกเซลลูโลสนั่นเองนะครับสองก็คือพวกเห็ดราสารสะสมก็จะเป็นพวกไคตินและสารก็คือพวกแบคทีเรียนะครับสารสะสมก็จะเป็นพวกเปปติโดไกลแคนซึ่งผนังเซลล์ก็จะทำหน้าที่ปกป้องและค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์นั่นเองอย่างแบคทีเรียอย่างเงี้ยมีผนังเซลล์ ห้อมล้อมตัวเองไว้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับแบคทีเรียบางชนิดได้ก็จะทำให้เป็นแบคทีเรียก่อโรคนั่นเองนะครับจบไปแล้วส่วนห่อหุ้มง่ายไหมนักเรียนง่ายนะฮะต่อไปคือส่วนข้างในแล้วนะฮะส่วนข้างในเนี่ยก็จะมีนิวเคลียสกับส่วนของไซโตพลาซึมเรามาดูส่วนของนิวเคลียสกันก่อนนะฮะ อ่ะในส่วนของนิวเคลียสนิวเคลียสเนี่ยเปรียบเหมือนกับสมองของเซลล์เลยนะครับเป็นศูนย์ควบคุมการทำงานของเซลล์และแหล่งเก็บสารพันธุกรรมนะฮะเราจะประกอบไปด้วยหนึ่งส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสเมื่อกี้เราเรียนแล้วตั้งแต่ต้นก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสคือ คืออะไรนะ คือพวกยูคาริโอตใช่ไหมฮะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างในก็คือเป็นนิวคลีโอลัส นิวคลีโอลัสจะทำหน้าที่สังเคราะห์ไรโบโซม ไรโบโซมก็จะทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนนะครับภายในเซลล์ แล้วก็เดี๋ยวไรโบโซมจะมีบทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีนและออกภายในไปภายนอกเซลล์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในภายในนิวเคลียสจึงมีส่วนที่เรียกว่าโครมาตินนะฮะ โครมาตินเนี่ยคือ ดี เอ็น เอ เส้นบาง นักเรียนจะสังเกตภาพเห็นว่าสาย ดี เอ็น เอ เนี่ยจะพันล้อมรอบก้อนที่มันเป็นสีส้มๆอยู่ก็คือส่วนของสาย ดี เอ็น เอ พันล้อมรอบก้อนโปรตีนอยู่ ก็จะเป็นโครมาติน โครมาตินคือ ดี เอ็น เอ สายเส้นบาง จากนั้นโครมาตินจะขด จะจะจะขดจะจำลองตัวเอง ผ่านการขดผ่านการจำลองตัวเอง ก็จะเรียกว่าโครโมโซมนั่นเองครับ ในส่วนของนิวเคลียสจบไปแล้ว ต่อไปคือในส่วนของไซโตพลาซึมนะฮะ ไซโตพลาซึมเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นของเหลวที่เรียกว่าไซโตซอล และส่วนออร์แกเนลนั่นเองนะฮะ ออร์แกเนลชุดแรกที่เราจะว่ากันก็คือออร์แกเนลส่วนที่ไม่มีเยื่อหุ้ม ได้แก่ไรโบโซม ไซโตสเกเลตัน และเซนทริโอลนั่นเองนะครับ ในส่วนของออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มครับหนึ่งเลยคือไรโบโซมครับ ไรโบโซมเนี่ยเป็นออร์แกเนลที่เล็กนะคะ มีลักษณะกลม จะทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนนะคะ ทั้งสังเคราะห์โปรตีนเก็บไว้ภายในเซลล์และส่งออก อ่ะไหนครูขอถามหน่อยว่าอะไรบ้างในร่างกายเราที่เป็นโปรตีน อ่ะนักเรียนพอจะนึกออกไหม อ่ะถูกต้องก็คือในส่วนของที่เป็นพวกกล้ามเนื้อใช่ไหมในส่วนของขนนะครับผมเล็บต่างๆเนี่ยคือเป็นโปรตีนเอนไซม์ฮอร์โมนนะครับก็จะเป็นโปรตีนนั่นแหละครับนั่นคือหน้าที่ของไรโบโซมนักเรียนเคยสังเกตไหมว่าแล้วทำไมเราถึงต้องไรโบโซมอ่าไหนบอกว่าไปสร้างเส้นผมไปสร้างเป็นอวัยวะกล้ามเนื้อต่างๆ ทำไมเขาถึงสร้างเส้นตรงสร้างผมตรงผมหยิกหรือสร้างเป็นกล้ามเนื้อแบบนี้โครงหน้าแบบนี้นั่นก็หมายความว่าไรโบโซมเวลาสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยเพื่อเป็นส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเขาจะสังเคราะห์นะครับตามรหัสพันธุกรรมของเรานั่นเองนะครับเพื่อว่าอ๋อเอาไรโบโซมที่หน้า สังเคราะห์หน้ากล้ามเนื้อเอาแบบนี้เอาผมแบบนี้ตามรหัสพันธุกรรมนั่นเองนะครับ สองก็คือออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มที่เรียกว่าเซนทริโอนะคะเซนทริโอเนี่ยก็จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์นะครับนักเรียนเรียนตอนม สาม มาแล้ว นะครับเส้นใยนั้นที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ที่เรียกว่าเส้นใย spindle fiber นักเรียนจำได้ว่าในระยะต่างๆของการแบ่งเซลล์เนี่ยโครโมโซมจะมีการเคลื่อนที่ได้นั่นก็เป็นเพราะมาจากการที่มีเซนทริโอทำงานและทำให้โครโมโซมเคลื่อนที่ได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเซนทริโอก็จะทำหน้าที่สร้างเส้นใย spindle fiber นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์แต่เซนทริโอนั้นก็จะไม่พบในพืชนั่นเองนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มที่เรียกว่าไซโตสเกเลตันนะฮะไซโตแปลว่าเซลล์ skeleton ก็แปลว่าโครงกระดูกแปลง่ายๆก็คือโครงกระดูกของเซลล์ถูกต้องไหมคะโครงกระดูกทำหน้าที่อะไรครับ โครงกระดูกก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการค้ำจุนทำให้เกิดรูปร่าง แล้วก็ช่วยในการขนส่งสารต่างๆนะครับ และช่วยในการเคลื่อนที่ของเซลล์ด้วยนะครับอ่ะถามว่าไซโตสเกเลตันพบที่ไหนบ้าง ก็ขนผมเล็บเซลล์ประสาทต่างๆ ถ้าช่วยในการเคลื่อนที่เช่นตัวอะมีบาด้านล่างตรงนี้ ก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิดเท้าเทียมได้นั่นเองนะครับ จากวิดีโออันนี้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแรกที่ครูให้นักเรียนดูถูกต้องไหมครับ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับ ชื่อว่าพารามิเซียมนั่นเองนะครับ พารามิเซียมจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างเร็วเลยนะครับ นั่นคือเป็นการทำงานของไซโตสเกเลตันชนิดหนึ่งนะครับ พารามิเซียมสามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ขนที่เรียกว่าซีเลียนั่นเองนะครับ ซึ่งซีเลียก็จะประกอบมาจากไซโตสเกเลตันแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่โชคดีมากเลยวิดีโอนี้นักเรียนเห็นการสืบพันธุ์ของพารามิเซียมด้วย นักเรียนจะเห็นพารามิเซียมตรงนั้นที่เขาประกบคู่กันอยู่ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับ อันนี้คือการสืบพันธุ์ของพารามิเซียมในรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการทำงานของไซโตสเกเลตันภายในพืชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะครับ จากวิดีโอนะครับ นักเรียนก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของเม็ดสีเขียวอันนี้ก็คือเม็ดของโคลอพลาสถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับ เม็ดของโคลอพลาสอันนี้เนี่ยพบที่สาหร่ายหางกระรอกนะครับ ใบสาหร่ายของใบสาหร่ายหางกระรอกนั่นเอง การเคลื่อนที่ของเม็ดคลอโรพลาสภายในเซลล์ตรงนี้นะครับ เป็นการทำงานของไซโตสเกเลตันชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้จบออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มแล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นนะครับ ออร์แกเนลหนึ่งชั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยร่างแหเอนโดพลาซึมนะครับ Golgi complex ไลโซโซม เพอร์ออกซิโซม แล้วก็แวคคิวโอนั่นเองนะครับ โดยออร์แกเนลเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นอันแรกนะครับก็คือร่างแหเอนโดพลาซึมหรือ endoplasmic reticulum คำว่า endo แปลว่าข้างในนะครับออร์แกเนลนี้ก็จะอยู่ข้างในคือติดอยู่กับนิวเคลียสนั่นเองนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบริเวณ อี อาร์ ตรงนี้เนี่ยจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เหมือนมีเม็ดเล็กๆนะครับมาเกาะก็คือไลโบโซมนั่นเองนะครับมาเกาะที่ อี อาร์ จะเป็น อี อาร์ ชนิดขรุขระจะทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนออกภายไปภายนอกเซลล์นะครับเช่นอะไรบ้างที่เป็นโปรตีนก็คือฮอร์โมนเอนไซม์ต่างๆเป็นต้นนะครับและนักเรียนจะเห็น อี อาร์ ที่มีลักษณะเรียบตรงนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์พวกลิปิดได้แก่พวกสเตียรอยด์แล้วก็ฮอร์โมนเพศนั่นเองนะครับอ่ะฮอร์โมนเพศมีอะไรบ้างครับนักเรียน อ่าฮอร์โมนเพศก็จะได้แก่เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนแล้วก็เทสโทสเตอโรนใช่ไหมครับอ่าจากนั้น อี อาร์ ในชนิดเรียบเนี่ยก็ยังจะทำหน้าที่กำจัดสารพิษก็จะพบในตับมากนั่นเองนะครับ ส่วนออร์แกเนลที่ สอง ก็จะได้แก่ Golgi complex นะครับ บางตำราก็คือ Golgi body หรือ Golgi apparatus ได้หมดเลยนะฮะ ซึ่ง Golgi complex เนี่ยจะทำหน้าที่อะไร จะทำหน้าที่เหมือนเป็นโรงงานเก็บสารจาก อี อาร์ เมื่อกี้นี้ อี อาร์ ใช่ไหมครับ ส่งสร้างโปรตีน สร้างลิปิด ก็จะมาเก็บไว้ที่ Golgi complex หรือ Golgi body จากนั้นก็จะส่งสารเหล่านี้ออกไปสู่ภายนอกนั่นเองนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของ Golgi complex จึงทำหน้าที่รวบรวมสารจาก อี อาร์ นะครับ แล้วก็เติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปกับโปรตีน แล้วก็ลิพิดก่อนส่งออกนอกเซลล์นะครับ และออร์แกเนลไลโซโซมนะครับที่ Golgi body สร้างจะทำหน้าที่นะครับย่อยสลายสารภายในเซลล์นั่นเอง ซึ่งก็จะพบในเม็ดเลือดขาวนะครับ โดยเม็ดเลือดขาวนี้ก็จะไปโอบจับกินใช่ไหมครับ เชื้อโรคเข้ามา จากนั้นก็จะใช้ไลโซโซมเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่จะย่อยสลายสารพวกเชื้อโรคต่างๆภายในเซลล์นั่นเองครับ ต่อไปฮะออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น ตัวต่อไปก็คือเพอร์ออกซิโซม เพอร์ออกซิโซมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกลมนะครับทำหน้าที่เปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่า เอช ทู โอ ทู ก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีพิษในร่างกายในเซลล์เนี่ยให้เป็นสารที่ไม่มีพิษก็คือน้ำกับออกซิเจนนั่นเองนะครับ แล้วก็ vacuole ครับออร์แกเนลที่ชื่อว่า vacuole หมายถึงถุงนั่นเองนะครับ ถุงเนี่ยมี สาม แบบนะครับ ก็คือ sap vacuole จะพบในพืช เป็นถุงที่พบในพืชทำหน้าที่เก็บสะสมสารในพืชนะครับอ่ะและ สอง ถุงที่ สอง ก็คือ food vacuole ก็จะทำหน้าที่เป็นถุงเก็บสะสมอาหาร ถามว่าพบได้ไหนบ้าง ก็คือจะพบในพวกโปรโตซัวนะครับ แล้วก็สัตว์บางชนิดนั่นเอง สาม ก็คือถุงแบบที่ สาม ที่เรียกว่า contractile vacuole contractile vacuole เนี่ยจะเป็นถุงที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลน้ำในโปรโตซัวนั่นเองนะครับ ลักษณะตัวนี้คือของพารามิเซียมอีกแล้ว ทั้งสองตัวบนล่างคือของพารามิเซียมหมดเลย พารามิเซียมก็จะมีถุงอาหารที่เป็นกลมๆ แต่ถุง contractile vacuole เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับพระอาทิตย์ที่เป็นกลมๆ และมีแฉกออกมานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะครับว่าลักษณะของ food vacuole กับ contractile vacuole เป็นยังไงนะครับอ่านักเรียนเห็นไหมว่าเนี่ยตัวนี้คือตัวพารามิเซียมนะฮะ ลักษณะของออร์แกเนลที่กลมๆนั่นน่ะอันนั้นแหละคือ food vacuole นั่นเองนะครับ แต่ครูอยากให้นักเรียนสังเกตตรงเข็มชี้นิดนึงอ่าดูนะฮะนักเรียนจะเห็นออร์แกเนลหนึ่งที่มันกลมๆ แล้วมันหุบฟุบไปได้นะครับอ่าดูใหม่กลมฟุบหุบอีกทีนึงนะฮะ ยังไม่หุบนะคะอ่ะหุบไปแล้วนะคะอ่ะลองดูไหม มันจะกลมใช่ไหม และหุบนั่นแหละ อันนี้แหละคือ contractile vacuole อีกรอบถ้าเป็นกลมๆนะคือ food vacuole แต่ถ้าเป็นที่รับน้ำเนี่ยมาจนเต็ม เต็มเสร็จปุ๊บเขาก็จะบีบออก ตรงนี้แหละคือ contractile vacuole ของพารามิเซียมนั่นเองนะครับ ออร์แกเนลสองชั้นก็จะประกอบไปด้วยไมโตคอนเดรียแล้วก็คลอโรพลาสต์เราไปดูกันนะว่าไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์หน้าตาเป็นยังไง มีหน้าที่กันยังไงนะครับ ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นเนี่ย อันแรกนะคือไมโตคอนเดรีย เรียนมาตั้งแต่ม หนึ่ง แล้วนะครับ ไมโตคอนเดรียจะทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานแก่เซลล์ ถามว่าพลังงานมาจากไหน มาจากการที่นักเรียนทำไมฮะ กินข้าวเข้าไปใช่ไหมแล้วก็มีการหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปนั่นเองครับ สารอาหารต่างๆ บวกออกซิเจนที่เรียนหายใจเนี่ยก็จะนำไปสู่การหายใจระดับเซลล์เพื่อสร้างพลังงานให้แก่เซลล์นั่นเอง ถามว่าพลังงานไปไหน นี่ออกกำลังกายทำเคลื่อนไหว การคิด การส่งกระแสประสาทต่างๆ การเต้นของหัวใจ ตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ต้องใช้พลังงานนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะพบไมโตคอนเดรียนะ ครูก็ยกตัวอย่างเช่น บริเวณตรง ของอสุจิเนี่ยตรงคอนะคะก็จะมีไมโตคอนเดรีย เพราะว่าอสุจิต้องใช้ใช่ไหมคะพลังงานในการเคลื่อนที่ไปไหนไปหาไข่นั่นเองนะสู่การปฏิสนธิอีกที่หนึ่งนะคะที่ต้องมีไมโตคอนเดรียเยอะเลยก็คือหัวใจเราใช่ไหมเต้นตั้งแต่เราเป็นอยู่ในท้องแม่ออกมาก็ยังเต้นจนแก่แล้ว หกสิบแปดสิบ ก็เต้นตลอดเวลา ตรงนี้คือจะเป็นส่วนที่มีไมโตคอนเดรียเยอะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเซลล์ประสาทนั่นเอง การคิด ใช่ไหมการสั่งการต่างๆของร่างกายต้องใช้ระบบประสาทหรือเซลล์ประสาทช่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องมีไมโตคอนเดรียค่อนข้างมากนะคะ ต่อไปก็คือในส่วนของคลอโรพลาสต์นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะครับ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือนำคาร์บอนไดออกไซด์นำน้ำใช่ไหมครับมีแสงมีคลอโรพลาสต์พืชก็จะเกิดการสังเคราะห์น้ำตาลกลูโคสและก็ออกซิเจนมาสู่ โลกของเราให้มีออกซิเจนที่เราใช้ในการหายใจนั่นเองนะครับ นี่คือออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้น จบไปแล้วสำหรับออร์แกเนลทั้งหมดเลยนะคะในทั้งหมดนี้เนี่ยพูดมาเนี่ยเด็กนักเรียนอาจจะแบบยังจำไม่ได้มาก แต่ครูขอให้นักเรียนเนี่ยยึดสามคอนเซปต์นี้ไว้ก็คือ หนึ่ง แต่ละออร์แกเนลเนี่ยโครงสร้างเขาเป็นยังไง รูปร่างเป็นยังไง สอง แต่ละออร์แกเนลเนี่ยมีหน้าที่อะไร และสามนักเรียนลองเปรียบเทียบสิว่า ออร์แกเนลเนี่ยต่างๆเนี่ยที่พบในพืชมีอะไรบ้าง ที่พบในสัตว์มีอะไรบ้าง ที่พบในพวกโปรคาริโอตมีอะไรบ้าง ต่อไปก็จะเป็นคำถามชวนคิดสำหรับครูนะครับว่าออร์แกเนลหรือโครงสร้างต่างๆที่นักเรียนเห็นเนี่ยพบในโปรคาริโอตและยูคาริโอตอันไหนบ้าง ถ้าพบนักเรียนติ๊กถูกค่ะ ถ้าไม่พบก็คือแดดนั่นเองนะครับครูจะให้เวลานักเรียนคิดแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะ สรุปได้ดังนี้นะครับ สามโครงสร้างหรือออร์แกเนลที่พบในทุกสิ่งมีชีวิตเลยก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์มีสารพันธุกรรมแล้วก็ไรโบโซมนั่นเองนะครับสำหรับเซลล์พืชเซลล์สัตว์ฮะเซลล์พืชก็จะพบผนังเซลล์นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยเซลลูโลสแต่เซลล์สัตว์ก็จะไม่พบถูกต้องไหมครับ อ่าเซลล์พืชยังพบคลอโรพลาสต์นะครับแต่เซลล์สัตว์ก็ไม่พบส่วนในเซลล์สัตว์นะครับในเซลล์สัตว์จะพบไลโซโซมนะครับแต่เซลล์พืชจะไม่พบไลโซโซมแต่ก็มีงานวิจัยแล้วก็ตำราในยุคใหม่เนี่ยก็กล่าวว่าไลโซโซมก็พบในพืชด้วยแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันที่พบในสัตว์ไม่พบในพืชนะครับก็จะเป็นเซนทริโอนะครับพบในสัตว์ไม่พบในพืชจบไปแล้วสำหรับบทเรียนของเซลล์นะครับนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างครับหนึ่งหน้าที่ของเซลล์ส่วนประกอบต่างๆของเซลล์ถูกต้องไหมครับเดี๋ยวในบทถัดไปเราจะมาดูกันนะครับว่าออร์แกเนลต่างๆโดยเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีส่วนสำคัญในการลำเลียงสารยังไงบ้างสำหรับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดี